หลายคนหลายกลุ่มที่เป็นคู่กรณีเขาเนี่ยนะก็แบ่งหน้าที่กันทำมีคนอยู่เบื้องหลังก็รู้อยู่เป็นใครก็คือคนที่ออกมาแฉเรื่องวุฒิปลอม แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังนี่ก็เป็นคนจัดหาทนายแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นคนที่มาแถลงข่าวเดินสายออกทีวีความจริงก็ไปพิสูจน์ในชั้นศาลอย่าทำตัวเป็นศาลตัดสินกันทางโซเชียลมีเดีย ก็ลุมสกรรมต้นอ้อทนายความทั้งหมดเป็นกลุ่มเดียวกันเลยเดี๋ยวนะครับแฉกันไปแฉกันมาเดี๋ยวก็ต้นอ้อก็จะแฉบ้าง เดี๋ยวจะเอามาทีเดียวเลยเราจะเห็นเลยว่ากระบวนการทำลายต้นอ้อนี่มีใครบ้าง สำนักข่าวบางสำนักนะก็รู้เห็นนะครับว่าการกระทำของต้นอ้อเนี่ยมันไม่มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายแต่วันนี้สำนักข่าวบางสำนักข่าวเนี่ยก็นำเสนอข่าวเหมือนต้นอ้อเป็นคนผิด มาเป็นเครื่องมือของคนเหล่านี้ในการทำลายต้นอ้อพวกนักข่าวพวกอะไรพวกนี้คือไม่ได้หาข่าวหรอกเต้าขึ้นมาหาว่าเขาฉ้อโกงประชาชนบ้างมิจฉาชีพบ้างควรนำเสนอข่าวด้วยความเป็นจริงเพราะว่าถ้าเกิดท่านนำเสนอข่าวเท็จก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ต้องบอกเลยว่าได้เจอมรสุมลูกใหญ่หลายลูกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะทั้งเรื่องที่โดนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดปุ๊กกี้ชญาภาหรือว่านายแม่ปุ๊กกี้อดีตประธานที่ปรึกษามูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะออกมาแฉลากไส้ถึงพฤติกรรมเช้าค่ะหลอกซื้อขายวุฒิการศึกษาปลอมและเกี่ยวข้องกับการซื้อขายตำแหน่งการเมืองโดยมีนางสาววิไลลักษณ์นะคะชัยชาญหรือว่าซ้อลักษณ์ค่ะประกาศตัวว่าเป็นเหยื่อของต้นอ้อนะคะจนต้นอ้อเนี่ยโดนกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาซ้ำนะคะยังมีคนดังๆหลายคนออกโรงขยี้เรื่องนี้ยับค่ะขณะที่สังคมนะคะก็บีบให้ต้นอ้อออกมาเปิดหน้าชี้แจงจริงๆจังๆไม่ใช่แค่การออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านการโฟนอินนะคะหรือว่าโพสต์ข้อความโต้แย้งบนโลกโซเชียลค่ะ จากนั้นนะคะก็โดนแฉต่อรัวๆค่ะเรื่องคดีฉ้อโกงนะคะหลอกให้ประชาชนร่วมเล่นแชร์โดยปรากฏหลักฐานเป็นเอกสารใบแจ้งความหลุดออกมาประมาณ 4-5 ฉบับนะคะซึ่งล้วนแจ้งความดำเนินคดีกับต้นอ้อในข้อหาฉ้อโกงประชาชนมีผู้ที่อ้างตนว่าเป็นผู้เสียหายโผล่อีกเพียบค่ะ และกรณีข่าวล่าสุดนะคะที่กลายเป็นข่าวดังไม่แพ้กันนั่นก็คือ กรณีที่แม่เด็กหญิงวัย 8 ขวบนะคะบุกแจ้งความเอาผิดต้นอ้อพรากผู้เยาว์และก็อนาจารลูกนะคะหลังนำลูกสาวเนี่ยไปอยู่บ้านพักเด็กราชวิถีอ้างมีเพื่อนบ้านร้องเรียนทำร้ายเด็กก่อนถ่ายรูปโป๊เปลือยโชว์แผลส่งไปให้กับสื่อค่ะ หลังจากเพจดังนิกกี้ขยี้ข่าวนะคะออกโรงแฉนะคะเคสช่วยเด็กหญิง 9 ขวบขู่บังคับเคสเด็กนะคะให้ยินยอมไปอยู่ที่บ้านพักเด็กไม่งั้นแม่จะติดคุกค่ะซัดกับคนเปิดโปงถ้าไม่รู้ข้อมูลก็หุบปากอย่ามาใช้เด็กเป็นเครื่องมือมาเล่นงานถ้าอยากทำลายนะคะก็ควรจะหาวิธีที่มันดีกว่านี้ยันไม่ได้มีเจตนาพากน้องออกจากแม่พร้อมกล่าวขอโทษแม่ของเด็กถ้าทำให้ไม่พอใจหรือว่าไม่สบายใจนะคะเนื่องจากวันนั้นตนและเจ้าหน้าที่ก็ยึดคำให้การของเด็กเป็นหลักเช่นกันค่ะ โดยนิกกี้ขยี้ข่าวนะคะออกมาแฉแหลกว่าปมเคสที่มีเพื่อนบ้านไปร้องมูลนิธิเป็นหนึ่งว่ามีเด็กถูกแม่แท้ๆตีนะคะเป็นแผลตามร่างกายค่ะคุณผู้ชม ที่เป็นข่าวดังนะคะเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะโดยเจ้าหน้าที่พม.นะคะพร้อมด้วยต้นอ้อเจ้าของเพจเป็นหนึ่งได้ลงพื้นที่หลังเพื่อนบ้านแจ้งมาว่ามีเด็กหญิงอายุ 9 ขวบค่ะถูกแม่แท้ๆนะคะอายุ 28 ปีทุบตีแบบไร้เหตุผลอยู่บ่อยครั้งค่ะจนมีร่องรอยตามร่างกายนะคะพอเข้าไปเตือนก็ถูกด่ากลับค่ะเจ้าหน้าที่นะคะไปถึงก็เคาะเรียกคนในห้องออกมาคุยนะคะพบว่าห้องเช่าดังกล่าวนะคะมีผู้พักอาศัยทั้งหมด 6 คนค่ะมีเด็ก 9 ขวบนะคะลูกคนโตมีแม่เด็กแล้วก็มีลูกคนเล็กน้องสาวของแม่เด็กนะคะอายุ 18 ปีกับลูกของน้องนะคะ2 คนโดยแม่ของเด็กหญิง 9 ขวบชี้แจงว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะเพราะเลิกลากับสามีไปนานหลายปีแล้วที่ผ่านมาเลี้ยงดูลูกทั้ง2คนเป็นอย่างดีอยากกินอะไรอยากได้อะไรก็ซื้อให้นะคะส่วนเรื่องตีลูกเนี่ยยอมรับว่าตีจริงเพราะน้องเนี่ยกินข้าวจุกจิกค่ะจึงใช้ไม้แขวนเสื้อนะคะตีเพื่อลงโทษแต่ตีครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งแม่เด็กหญิง 9 ขวบนะคะยังตั้งข้อสงสัยเรื่องที่เพื่อนบ้านนำเรื่องไปร้องเรียนอาจเกิดจากปัญหาส่วนตัวที่เคยทะเลาะกับเพื่อนบ้านคนดังกล่าวนะคะเมื่อเดือนก่อนซึ่งก่อนจะเกิดปัญหากันเนี่ยลูกสาวของเธอมักจะชอบลงไปเล่นที่ห้องของเพื่อนบ้านคนนี้เป็นประจำค่ะแต่เธอก็ยืนยันว่าสามารถเลี้ยงดูลูกของตัวเองได้ ด้านต้นอ้อนะคะเผยว่าจากการคุยกับน้องลูกแก้วนะคะเด็กหญิงวัย 9 ขวบน้องยืนยันว่าถูกแม่ทำร้ายร่างกายจริงค่ะซึ่งก็ขัดแย้งกับที่แม่เด็กบอกว่าตีลูกแค่ครั้งเดียวนะคะและตามร่างกายของน้องก็ยังมีบาดแผลรอยช้ำที่เกิดจากการถูกตีหลังจากนี้นะคะจะส่งตัวน้องให้ทางพม.บ้านพักเด็กราชวิถีนะคะไปประเมินสภาพจิตใจเนื่องจากขณะนี้น้องมีอาการเหม่อลอยค่ะและมักจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลาและตอนเย็นๆนะคะจะชอบเดินไปอยู่ริมสระน้ำและไปนั่งอยู่ริมน้ำอยู่คนเดียวซึ่งเป็นอาการที่ไม่ปกติค่ะส่วนสังคมจะเชื่อใครมากกว่ากันระหว่างเด็กและก็แม่เด็กก็ให้สังคมเป็นคนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ จากเคสนี้เองนะคะนิกกี้ขยี้ข่าวซึ่งหลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเคยมีประเด็นกันนะคะกับทางต้นอ้อได้ออกมาโพสต์แฉเดือดแบบรัวๆค่ะขณะที่ต้นอ้อนะคะได้โพสต์ชี้แจงร่ายยาวนะคะผ่าน Facebook ว่าจากการที่มีการนำเสนอข่าวจากเพจบางเพจนะคะบุคคลบางคนสื่อบางช่องว่ามูลนิธิเป็นหนึ่งที่อ้อทำงานอยู่ขู่บังคับเคสเด็กให้น้องยินยอมไปอยู่ที่บ้านพักเด็กเคสดังกล่าวมูลนิธิเป็นหนึ่งได้รับแจ้งจากผู้อาศัยอาคารเอื้ออาทรแห่งหนึ่งย่านคูบอนว่ามีครอบครัวหนึ่งนะคะอยู่ในห้องเช่าทั้งหมดประมาณ 6 คนผู้หญิง 2 คนและเด็กอีก 4 คนค่ะเพื่อนบ้านนะคะก็เล่าว่าเด็กหญิงวัย 9 ขวบมักถูกแม่ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งค่ะโดยเด็กเป็นคนมาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่าถูกแม่ทำร้ายบ่อยนะคะบางครั้งหนูหิวข้าวแต่แม่ไม่ให้กินหมดบอกว่าให้เก็บไว้กินวันหลังด้วยและแม่ชอบทุบตีโดยที่ไม่มีเหตุผลเพื่อนบ้านเคยเตือนแม่ของเด็กแล้วว่าอย่าทำลูกแบบนี้สงสารเด็กแต่แม่ก็ไม่รับฟังค่ะและก็พูดกลับไปว่าลูกของเขาเขาจะทำยังไงก็ได้หลังจากที่เพื่อนบ้านเนี่ยเตือนแม่เด็กนะคะก็มักจะไม่ปล่อยให้เด็กออกมาให้เพื่อนบ้านเห็นก่อนหน้านี้เด็กมักไปนั่งริมสระน้ำนะคะช่วงหัวค่ำและมีอาการเหม่อลอยค่ะเหมือนเด็กมีอาการซึมเศร้าทุกครั้งที่เพื่อนบ้านเนี่ยเห็นน้องออกมาจากห้องน้องจะตาบวมมากเนื่องจากน้องร้องไห้ทุกวันนะคะ บางวันก็มีรอยฟกช้ำทางเพื่อนบ้านในอาคารชุดดังกล่าวเป็นห่วงว่าเด็กเนี่ยจะไม่ได้รับความปลอดภัยจึงแจ้งมาทางมูลนิธิเป็นหนึ่งให้ลงพื้นที่ช่วยเหลือเด็กนะคะและในวันนั้นมูลนิธิเป็นหนึ่งลงพื้นที่กับบ้านพักเด็กกรุงเทพเพื่อเข้าไปตรวจสอบและก็หาข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเบื้องต้นทางพี่ต้นอ้อนะคะได้พูดคุยกับแม่ของเด็กแม่เด็กก็เล่าว่าตนตีลูกจริงแต่เป็นการตีเพื่อสั่งสอนเท่านั้นและไม่ทราบเลยว่าลูกได้ไปปรับทุกข์กับเพื่อนบ้านว่าถูกตนทำร้ายหลังจากนั้นเราและก็เจ้าหน้าที่พม.จึงได้ขอแยกตัวเด็กเพื่อพูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงค่ะในตอนแรกน้องไม่กล้าเล่าอะไรให้เราแล้วก็เจ้าหน้าที่ฟังน้องให้เหตุผลว่ากลัวแม่ถูกตำรวจจับแต่เมื่อคุยได้สักพักน้องเริ่มมีอารมณ์ที่ดีขึ้นใจเย็นแล้วก็ค่อยๆเล่าทุกอย่างออกมานะคะโดยน้องเล่าว่าน้องนั้นถูกตีจริงถูกตีโดยใช้ไม้แขวนเสื้อนะคะและก็หนักสุดเนี่ยเคยถูกใช้ไม้กวาดเนี่ยฟาดที่ก้นจนเป็นรอยฟกช้ำหลังจากน้องถูกแม่ตีนะคะน้องจะเดินร้องไห้ลงมาหาเพื่อนบ้านแล้วก็ปรับทุกข์กับเพื่อนบ้านอยู่บ่อยครั้งค่ะมีครั้งหนึ่งนะคะน้องถามเพื่อนบ้านว่าโรคซึมเศร้ามีจริงไหมหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้าอยู่หรือเปล่าบางครั้งหนูก็คิดว่าอยากจะกระโดดน้ำให้ทุกอย่างมันจบๆไปหนูจะได้ไม่ต้องเสียใจอีกนี่คือสภาพจิตใจของเด็กอายุ9ขวบที่เราได้สัมผัสและก็ตรวจสอบในวันนี้น้องยังเล่าอีกว่าน้องอีก2คนที่อยู่ร่วมกันอีก2คนก็ถูกทำร้ายร่างกายเช่นกันค่ะคุณผู้ชมโดยหลังจากที่ได้ข้อสรุปจากเจ้าหน้าที่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการแยกเด็กทุกคนนะคะในบ้านหลังนั้นเพื่อไปปรับสภาพจิตใจที่ศูนย์บ้านพักเด็กก่อนในช่วงระยะนี้และติดตามพฤติกรรมนะคะและก็พูดคุยปรับทัศนคติกับผู้เป็นแม่จนกว่าจะพร้อมและก็ปรับปรุงตัวเองและก็วางแผนการเลี้ยงดูน้องใหม่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ค่ะเคสนี้นะคะกำลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ามูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยช่วยเด็กหรือว่าพรากเด็กออกจากพ่อแม่เราย้ำเสมอทุกครั้งที่เราเนี่ยลงทำงานเราไม่ลงไปแค่เจ้าหน้าที่มูลนิธิของเราเราจะเชิญเจ้าหน้าที่พม.และก็บ้านพักเด็กลงไปด้วยเสมอเนื่องจากหน่วยงานนี้นะคะเป็นหน่วยงานเจ้าภาพในการรับผิดชอบเรื่องเด็กและก็สตรีนี่คือข้อเท็จจริงค่ะส่วนเคสของน้องลูกแก้วนะคะเราก็ไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับให้น้องหรือว่าสั่งเจ้าหน้าที่ให้แยกตัวน้องออกจากแม่ได้เพราะการตัดสินใจเรื่องนี้อยู่ที่ดุลยพินิจและก็อำนาจของเจ้าหน้าที่เท่านั้นค่ะส่วนคลิปที่ออกมาเห็นว่าแม่ของน้องนะคะเป็นคนอัดคลิปน้องนั่งพูดถึงเรื่องเหตุการณ์วันนั้นซึ่งขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะในวันนั้นที่เราพูดคุยกับน้องมีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กอยู่ด้วยและการประเมินจากถ้อยคำที่แม่ให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่จะมาประกอบกับหลักฐานอื่นๆที่ได้จากเด็กเจ้าหน้าที่มีบันทึกการทำงานของเคสทุกเคสหากมีการฟ้องร้องบันทึกดังกล่าวจะถูกมาใช้เป็นพยานหลักฐานสำคัญในการชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นค่ะอ้อไม่รู้ว่าคนที่เอามาพูดหรือว่าปลุกปั่นให้เด็กกับแม่ไปพูดเขาต้องการอะไรคนที่พูดวันนั้นก็ยังไปลงเคสกับอ้ออยู่เลยสื่อบางสื่อที่ลงข่าวนี้ว่าอ้อเนี่ยพากเด็กวันนั้นก็ไปลงทำข่าวด้วยกันรับทราบทุกอย่างร่วมกัน และขอยืนยันอีกครั้งว่าเราลงเคสทำงานเราตรวจสอบตามพยานหลักฐานและดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐไม่เคยแทรกแซงอำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐเลยแม้แต่ครั้งเดียวในวันนั้นก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะพาน้องเข้าสู่บ้านพักเด็กเราได้ขึ้นไปพูดคุยทำความเข้าใจกับแม่เด็กแล้วด้วยว่าให้คุณปรับปรุงตัวพิสูจน์ให้ลูกและเจ้าหน้าที่เห็นว่าคุณจะไม่ทำร้ายลูกอีกถึงวันนั้นคุณก็สามารถไปรับลูกกลับมาอยู่กับคุณได้ตามปกติเหมือนเดิมตอนนั้นคุณแม่ก็ตกลงและเข้าใจในสิ่งที่เราพูดคุยกันแล้วนะคะในส่วนที่อ้อทำให้แม่ของน้องไม่พอใจหรือไม่สบายใจอ้อต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆค่ะเพราะวันที่เราลงไปตรวจสอบเรื่องน้องเราและเจ้าหน้าที่ก็ยึดคำให้การของเด็กเป็นหลักเช่นกันและไม่ได้มีเจตนาจะพรากน้องออกจากแม่แต่อย่างใดค่ะเรื่องนี้อ้อจะไม่พูดอะไรมากให้สังคมตัดสินแล้วกันนะคะว่าใครกำลังทำร้ายเด็กโดยการใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือถ้าอยากจะทำร้ายอ้อขนาดนั้นก็ควรจะหาวิธีที่มันดีกว่านี้ก็ได้ค่ะอย่าถึงขั้นต้องใช้เด็กเป็นเครื่องมือเลยเพราะวิธีนี้คนดีๆเขาไม่ทำกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะแน่นอนว่าประเด็นนี้ค่ะก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะเรื่องกลายเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างค่ะและหลายคนนะคะรวมไปถึงเหล่าคู่กรณีเก่าที่เคยมีข้อพิพาทกันค่ะต่างก็มาช่วยแหกนะคะมีการย้อนประวัติแฉเบื้องหลังเกี่ยวกับการกระทำความผิดนะคะก่อนออกหน้าช่วยเหลือสังคมค่ะต่อมาเมื่อวานนี้นะคะ10 กรกฎาคมค่ะความคืบหน้าคดีซื้อขายวุฒิการศึกษานะคะซ้อลักษณ์นะคะและก็ว่าที่ร้อยตรีรภัสสิทธิ์ภัทรสิริชัยศิลป์นะคะรองประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมค่ะได้เดินทางเข้าพบผู้บริหารมหาวิทยาลัยพิษณุโลกนะคะที่ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยพิษณุโลกค่ะอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะเพื่อยื่นหนังสือขอให้มหาวิทยาลัยค่ะตรวจสอบว่าการซื้อขายวุฒิการศึกษาทำเป็นขบวนการหรือไม่ภายหลังรับฟังการชี้แจงจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยพิษณุโลกซอลักษณ์และก็ทีมทนายต่างเข้าใจและเชื่อว่ามหาวิทยาลัยนะคะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายวุฒิการศึกษาครั้งนี้เป็นเพียงแค่บุคคลเท่านั้นพร้อมกับกล่าวขอโทษมหาวิทยาลัยนะคะที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงขณะที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะคะก็ได้สอบถามซอลักษณ์ว่ายังต้องการศึกษาต่อหรือไม่มหาวิทยาลัยยินดีให้ศึกษาต่อได้แต่ถ้าจะลาออกนะคะก็ยินดีจะคืนเงินค่าเรียน 130,000 บาทให้ทันทีฝ่ายซอลักษณ์นะคะก็แจ้งความจำนงว่าจะไม่ขอเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะคะบอกให้ซอลักษณ์ทำหนังสือขอลาออกพร้อมเซ็นเอกสารรับเงินค่าเล่าเรียนนะคะคืนเป็นหลักฐานจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของมหาวิทยาลัยค่ะก็โอนเงินคืนให้ซอลักษณ์ทันทีนะคะทำให้ซอลักษณ์ดีใจบอกว่าจะนำเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและจ่ายค่าเทอมลูกต่อไปค่ะ ด้านที่สน.คันนายาวนะคะวันเดียวกันค่ะเจ้าของเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะคะได้พานางสาวแก้วนามสมมุติและก็เด็กหญิงเอนะคะนามสมมุติอายุ9ขวบลูกสาวนางสาวแก้วเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.คันนายาวเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับต้นอ้อนะคะเบื้องต้นแจ้งดำเนินคดีข้อหาพรากผู้เยาว์และอนาจารค่ะโดยนิกกี้ขยี้ข่าวนะคะเผยว่าอยากออกมากระชากหน้ากากของนางฟ้าคนนี้ว่าแท้จริงแล้วเป็นนางฟ้าจริงหรือไม่อยากแจ้งกับคนที่เคยถูกต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะกระทำลักษณะเช่นนี้ขอให้มาร้องเรียนกับตนได้ อย่างไรก็ตามนะคะแม้ต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะจะโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะแต่ก็ยังพบว่าเจ้าตัวยังคงมี FC คอยตามข่าวและให้กำลังใจอยู่ไม่น้อยค่ะโดยทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะก็ได้ออกมาผสมโรงเรื่องนี้ด้วยพร้อมกับประกาศยืนอยู่ฝั่งต้นอ้อชัดเจนนะคะแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะรับเป็นทนายความให้กับต้นอ้อโดยก่อนหน้านี้ค่ะทนายเดชาเคยเผยกับปุ้ยรสลินนะคะว่าตนเนี่ยเป็นแค่พี่ชายที่รับฟังปัญหาของน้องสาวพร้อมกับหลุดบอกว่าตอนนี้ต้นอ้อกลับไปอยู่ที่อีสานจังหวัดสกลนครบ้านเกิดเดี๋ยวพอเมื่อไหร่ก็จะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเองรอจังหวะก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อวานนี้ทนายเดชาก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยในเพจทนายคลายทุกข์ค่ะเผยถึงเรื่องราวของต้นอ้อนะคะที่ถูกแม่เด็ก8ขวบเนี่ยเข้าแจ้งความโดยคนที่พาไปคือกลุ่มคนที่ไม่ถูกกับต้นอ้อซึ่งทนายเดชาโต้ว่าต้นอ้อบอกแล้วนะคะว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะไม่ได้กระทำอะไรผิดทั้งสิ้นนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปชี้แจงที่สน.คณะยาวส่วนใครที่ไปแจ้งความไปแถลงข่าวทำให้ได้รับความเสียหายต้นอ้อจะรวบรวมหลักฐานนะคะใช้สิทธิตามกฎหมายพูดง่ายๆตอนนี้หลายคนหลายกลุ่มที่เป็นคู่กรณีของต้นอ้อแบ่งหน้าที่กันทำมีคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็มีคนจัดหาทนายความคนที่จัดหาทนายความนะคะก็รู้อยู่ว่าเป็นใครชุดนี้นะคะเป็นชุดนักกฎหมายเดียวกับที่ฟ้องคุณปิ่นเจ้าของโรงพยาบาลเลอลักษณ์คดีต้อมรัชนีกรนะคะโดยทนายเดชาชี้ว่าพวกทนายชุดนี้เป็นทนายความของคนคนหนึ่งที่ออกมาแฉต้นอ้อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปต้นอ้อจะเริ่มดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ตอนนี้กำลังมีการแจ้งความ ต้นอ้อ นะครับมีแม่พาเด็ก9 ขวบไปแจ้งความต้นอ้ออ้างว่าต้นอ้อเนี่ยทำการพรากผู้เยาว์นะครับก็จะดำเนินคดีจับกุมต้นอ้ออะไรทำนองนี้ที่ผมไม่ได้คุยกับต้นอ้อเมื่อสักครู่นี้ก็เลยถามเรื่องนี้นะก็ขออนุญาตชี้แจงแทนต้นอ้อนะครับว่าวันนี้มีแม่เด็กแล้วก็เด็ก นะแล้วก็มีพวกคู่กรณีที่เขาไม่ถูกกับทาง ใคร คู่กรณีที่ไม่ถูกกับต้นอ้อก็พาเด็กกับแม่เด็ก นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งเขาบอกอ้างเป็นทนายอะไรเนี่ยนะเช็คดูแล้วไม่ใช่ทนายนะไม่มีใบอนุญาตทนายเนี่ยไปแล้วก็ไปที่โรงพัก ไปแจ้งความต้นอ้อบอกว่าเขาไม่ได้พรากเด็กนะครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นหลายเดือนแล้ว นะมีคนข้างบ้านมาร้องว่าพ่อแม่ทำร้ายร่างกายเด็ก9 ขวบแล้วหลังจากนั้นต้นอ้อก็เลยไปเรียกพม.เรียกตำรวจมาหลังจากนั้นพม.ก็นะได้ทำการพา เด็กนะไปทำการดูแลตามกฎหมายของพม.เขาเรียกเจ้าที่บ้านพักนะครับดังนั้นก็ต้นอ้อก็ไม่ได้กระทำความผิดใดๆทั้งสิ้นต้นอ้อชี้แจงมาสักครู่นะฮะ การกระทำใดที่เป็นการแจ้งความหรือเป็นการแถลงข่าวเดี๋ยวต้นอ้อก็รวบรวมหลักฐาน นะก็ใช้สิทธิ์ทางศาลกันไปแล้วก็ส่วนที่ไปแจ้งความเดี๋ยวต้นอ้อก็จะเข้าไปชี้แจงที่โรงพักสน.คันนายาวเพราะนั้นก็เรื่องนี้ต้นอ้อยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดไม่ได้พรากเด็ก นะครับส่วนใครที่ไปแจ้งความไปแถลงข่าวนะทำให้ได้รับความเสียหาย ต้นอ้อก็จะใช้สิทธิตามกฎหมายมาตะกี้เขาแจ้งพี่เดแล้วเพราะว่าคดีนี้เขาไปช่วยเหลือเด็กมีคนข้างบ้านร้องเรียนว่ามี พ่อแม่ทำร้ายร่างกายเด็กหลังจากนั้นก็เอาเจ้าที่พม.มาพม.ก็เอาเด็กไปดูแล โดยอาศัยกฎหมายของพม.เพราะนั้นคนที่เอาเด็กไปไม่ใช่ต้นอ้อ แล้ววันนั้นก็ต้นอ้อก็พาคนไปหลายคนถ้าอยากจะจับต้นอ้อต้องจับหมดเลยจับพม.ด้วยนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้นอ้อมีความรู้สึกว่าเขากำลังโดนใส่ร้ายหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขารวบรวมหลักฐานส่วนหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปชี้แจงตำรวจอีกส่วนหนึ่งก็ไปใช้สิทธิทางศาลเพราะว่าทำให้เขาเสียหายนะครับตอนนี้ก็พูดง่ายๆนะหลายคนหลายกลุ่มที่เป็นคู่กรณีเขาเนี่ย นะก็แบ่งหน้าที่กันทำมีคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีคนจัดหาทนายความนะคนที่จัดหาทนายความแล้วก็รู้อยู่เป็นใครซึ่งต้นอ้อก็รวบรวมหลักฐานก็จัดหาทนายความให้ ทนายความหรือว่าไอ้นะ ที่ปรึกษากฎหมายต่างๆเหล่านี้ ก็มาจากคนคนหนึ่งที่เป็นอยู่เบื้องหลังอยู่ ก็ชุดนี้ก็เป็นชุดนักกฎหมายทนายความชุดเดียวกับที่ฟ้อง คุณปิ่นโรงพยาบาลเลอลักษณ์หรืออะไรเรื่องทำน่งทำหน้าชุดเดียวกันคดีต้อมรัชนีกรอะไรเนี่ยพวกคณะทนายอะไรพวกนี้ก็เป็นทนายของคนคนหนึ่ง นะที่มาออกแฉต้นอ้อก็คือมาจากคนคนเดียวเป็นคนจัดหาทนายให้ทั้งหมด นะครับเพราะนั้นเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลย นะครับนะคนที่จัดหาทนายความให้ก็รู้อยู่แล้วเป็นใครนะเพราะว่าเขาเป็นทนายความคนคนหนึ่งเพราะนั้นตอนนี้ก็ลุมสกรรมต้นอ้อ ก็เดี๋ยวตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปต้นอ้อก็คงจะเริ่ม นะเริ่มดำเนินการตามกฎหมายแล้วตั้งแต่อาทิตย์หน้านะครับ นะตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆแล้วนะเนี่ยชัดเจนนะครับอย่างที่ไปแจ้งเรื่องพรากผู้เยาว์เนี่ยต้นอ้อชี้แจงมาไม่เป็นความจริงเขาไม่ได้พรากผู้เยาว์เลยเพราะนั้นใครที่แถลงข่าวใครที่พาไปแจ้งอะไรต่างก็เดี๋ยวก็ใช้สิทธิตามกฎหมายก็อาจจะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้า นะเริ่มปฏิบัติการนะครับ
จากนั้นนะคะทนายเดชาค่ะก็เดือดฟาดถึงสื่อและคนที่เต้าข่าวต้นอ้อนะคะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะนำเสนอข่าวต่างๆที่ทำให้ต้นอ้อกลายเป็นคนผิดฉะเละนะคะว่าเมื่อก่อนอยากได้ข่าวก็เข้ามาหาเขาตอนนี้กลับกลายเป็นเครื่องมือของคนที่ต้องการทำลายต้นอ้อและยังมีสำนักข่าวบางสำนักไปโพสต์ว่าต้นอ้อโดนตำรวจออกหมายจับซึ่งทนายเดชาก็โต้แทนว่าไม่เป็นความจริงยืนยันไม่มีหรอกหมายจับคดีฉ้อโกงแชร์หรือว่าคดีอะไรต่างๆใครที่มากู่ข่าวต้องรับผิดชอบเดี๋ยวจะมีคดีความตามมาข้อหาหมิ่นประมาทนอกจากนี้นะคะยังมีทนายความบางคนและก็นักข่าวที่เคยสนิทกับต้นอ้อบางคนก็ออกมาโพสต์ด่าทุกวันนะคะซึ่งตนก็ได้รวบรวมหลักฐานไว้และย้ำอีกครั้งว่าอาทิตย์หน้าจะเริ่มเปิดโปงค่ะ
สำนักข่าวบางสำนัก นะครับตอนที่ต้นอ้อไปเอาเด็ก9 ขวบมานี่ก็ไปกันทุกช่องครับ นะก็รู้เห็นนะครับว่าการกระทำของต้นอ้อเนี่ยมันไม่มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายแต่วันนี้สำนักข่าวบางสำนักข่าวเนี่ยก็นำเสนอข่าว ในลักษณะที่เหมือนต้นอ้อเป็นคนผิดก็ต้นอ้อก็อยากฝากไปยังสำนักข่าวดังกล่าว ว่าให้ความเป็นธรรมกับต้นอ้อด้วยเพราะตอนสมัยก่อนเนี่ยคุณต้องการข่าวคุณก็มาทำข่าวกับต้นอ้อคุณก็ได้ข้อมูลได้เนื้อข่าวไปแต่วันนี้ นะสำนักข่าวต่างๆเหล่านี้ก็กลาย มาเป็นเครื่องมือของคนเหล่านี้ในการทำลายต้นอ้อเพราะฉะนั้นต้นอ้อก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ก็จะเริ่มปฏิบัติการต่างๆนะทั้งชี้แจงทั้งอะไรแล้วก็อีกเรื่องมีสำนักข่าวบางสำนัก นะไปโพสต์ภาพข่าวว่าต้นอ้อมีหมายเรียกหมายจับไม่เป็นความจริงนะครับอันนั้นเป็นการนำเสนอข่าวเท็จ ก็เป็นสำนักข่าวใหญ่ๆด้วยผมก็รู้จักดีก็อยากจะฝากนะครับ นะไม่มีตำรวจโรงพักไหนนะครับออกหมายจับออกหมายเรียกต้นอ้อนะครับเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น ดังนั้นการนำเสนอข่าวของท่าน ควรนำเสนอข่าวด้วยความเป็นจริงเพราะว่าถ้าเกิดท่านนำเสนอข่าวเท็จคุณต้นอ้อได้รับความเสียหายก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับคุณเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตำรวจโรงพักไหนออกหมายเรียกต้นอ้อหรือออกหมายจับ ไม่มีคดีฉ้อโกงอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็อาทิตย์หน้าเราก็ต้องเริ่มปฏิบัติการ นะครับต้นอ้อก็แจ้งมาแล้วก็ต้องเริ่มฮะเริ่มที่จะต้องชี้แจงต้อง เปิดโปงแฉดำเนินการตามกฎหมายก็ต้องเริ่มอาทิตย์หน้า นะครับกระจายไปถึงสำนักข่าวเหล่านั้นด้วยนะครับนะไปโพสต์ภาพโพสต์อะไรบอกว่าต้นอ้อออกมีตำรวจออกหมายเรียกหมายจับคดีฉ้อโกงประชาชนบางคนเป็นทนายความนะครับ นะเป็นทนายความนะครับประกอบวิชาชีพทนายความอายุมากแล้วก็มีไปโพสต์ว่า นะประธานมูลนิธิคนดังคนสวยตอนนี้โดนออกหมายจับคดีฉ้อโกงประชาชนเป็นทนายความนะไม่น่าเชื่อนะฮะคือเราเป็นทนายความทำอะไรก็ต้องตรวจสอบดูก่อนมันเป็นความเท็จหมด นะครับนะเพราะนั้นก็ให้รวบรวมหลักฐานไว้แล้วก็เป็นนักข่าวก็มีที่สนิทกับต้นอ้อตอนนี้ก็ไปโพสต์ด่าทุกวัน เช้ากลางวันเย็น นะ นะครับ บางสำนักก็เคยได้ประโยชน์ได้ข่าวจากเขาตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นประด่าเขาแทน นะครับก็ให้ต้นอ้อเก็บหลักฐานไว้มันไม่เป็นความจริงไม่มีนะครับ นะคดีอะไรฉ้อโกงแชร์เชออะไรที่ไหนแล้วมีที่ไหนออกหมายเรียกหมายจับต้นอ้ออะไรไม่มีนะครับ การเล่นแชร์นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับการเล่นแชร์เนี่ย นะครับเรื่องปกติผิดสัญญาแชร์ก็เป็นเรื่องทางแพ่งนะไม่ใช่อาญานะมามีที่ไหนนะครับโรงพักไหนออกหมายเรียกหมายจับมีไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่มากุข่าวว่า โกงแชร์โกงอะไรต่างนี่ก็นะยิ่งเป็นนักกฎหมายทนายความนี่ท่านต้องรับผิดชอบส่วนนักข่าวบางคนที่ยังโพสต์ นะใส่ร้ายเขานะเดี๋ยวคุณก็ต้องถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทมีอยู่ประมาณ3คน เป็นเจ้าของเพจ แรกๆก็เป็นสำนักข่าวประเภทเอาข่าวจริงมาพูดตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเต้าข่าวครับ นะเต้าข่าวด่าเขาบ้างใช้คำหยาบคายบ้าง นะเรียกเขาอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง นะครับเดี๋ยวก็ต้องรับหมายศาลกันไปก็มีประมาณสัก 2-3 เพจเพราะฉะนั้น ถ้ามีเพจไหน ใส่ร้ายต้นอ้อนะก็ฝากช่วยแคปส่งมาให้พี่เด นะครับส่งมาด้วย นะครับนะส่งมาเลยนะครับนะพวกนักข่าวพวกอะไรพวกเนี้ย คือไม่ได้หาข่าวหรอกเต้าขึ้นมาหาว่าเขาฉ้อโกงประชาชนบ้างมิจฉาชีพบ้างอะไรต่างๆนะครับ นะไม่มีมูลความจริงนะครับ นะเราอย่าไปติดตามอย่าไปอะไรพวกนั้น ก็ฝากด้วยบางคนก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงสนิทกันมาวันนี้ก็นั่งด่าเขาโพสต์ด่าครับถามว่าตัวเองเนี่ยบางคนเนี่ย นะมีนักข่าวบางคนที่ผมได้รับทราบมาเนี่ย นะมีการรับเงินจากพนันออนไลน์มีไหม นะรับเงินจากตำรวจในการนำเสนอข่าวมีไหม นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนะครับแฉกันไปแฉกันมารับบริจาคมีไหม นะครับแฉกันไปกันมาเดี๋ยวเราก็จะแฉเดี๋ยวก็ต้นอ้อก็จะแฉบ้าง นะว่าคุณดีแล้วนะ รับเงินตำรวจมีไหมรับเงินพนันออนไลน์มีไหมรับจ้างเชียร์ ตำรวจดังๆมีไหมนะเดี๋ยวจะแฉกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็มาลุมสกรรมต้นอ้อกันหนักเลยเดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็เริ่มปฏิบัติการแล้ว นะครับนะช่วยกันฝากมีเพจไหนนักกฎหมายอารัธนายความหรือคนดังอะไรต่างๆนะฮะ ที่ด่านะครับแคปเก็บส่งมานะครับนะ นะครับนะฮะเอาให้เต็มที่ นะครับเดี๋ยวจะจัดให้เต็มที่นะ
ทั้งนี้นะคะทางด้านทนายเดชายังย้ำว่าคนที่ออกมาแฉรุมต้นอ้อนะคะทีมกฎหมายต่างๆก็มาจากบุคคลที่ออกมาแฉต้นอ้อเรื่องวุฒิปลอมแล้วก็ออกมาแถลงข่าวเดินสายออกทีวีความจริงไปพิสูจน์ในชั้นศาลอย่าทำตัวเป็นศาลตัดสินทางโซเชียลมีเดียเดี๋ยวจะเอามาเปิดโปงทีเดียวเลยแล้วจะเห็นเลยว่าขบวนการทำลายต้นอ้อมีใครบ้างค่ะ
ตอนนี้ก็ลุมสกรรมครับก็มาทีมกฎหมายก็มาจาก บุคคลที่อยู่เบื้องหลังคนเดียวกัน นะครับคนเดียวกันก็คือคนที่ออกมาแฉเรื่องวุฒิปลอมว่าต้นอ้อซื้อขายวุฒิมหาลัยอะไรต่างๆซึ่งได้ข่าวมาว่ามหาลัยพิษณุโลก ก็ได้ดำเนินคดีกับบุคคลที่ออกมาแฉแล้วนะว่ามีการซื้อวุฒิจากมหาลัย พิษณุโลกได้ข่าวนะฮะได้ข่าวมาว่ามีการดำเนินคดีแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ออกมาแฉนี่ก็ถูกดำเนินคดีจากมหาลัยพิษณุโลกแล้วว่าเขาไม่ได้ขายวุฒิการศึกษาไม่ได้ขายวุฒิปลอมนะครับ พวกนี้ก็ออกมาปล่อยข่าวว่ามีการซื้อวุฒิปลอมมีอะไรต่างเนี่ยเขาก็ดำเนินคดีแล้วทางมหาลัยพิษณุโลก นะความจริงก็ไปพิสูจน์ในชั้นศาล อย่าทำตัวเป็นศาลตัดสินกันทางโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นก็อาทิตย์หน้าน่าจะหลายคดีทนายความทั้งหมดเดี๋ยวก็จะมีคดีความตามมานะเพราะฉะนั้นน้องต้นอ้อนี่เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยด็อกเตอร์ปลอมด็อกเตอร์ปลอมอะไรต่างเนี่ยมีบางคนออกมานี่ด็อกเตอร์ปลอมไอ้นี่ก็ซื้อมาวุฒิก็ปลอมนะก็เอานะขอให้ปลอมจริงศาสตราจารย์ปลอมอะไรต่างๆเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ถ้ามันไม่ปลอมขึ้นมาก็เสร็จ นะครับนะก็เตรียมตัวไปศาลกันนะครับนะยินดีด้วยนะมาจากแหล่งเดียวกันหมด คนจัดหาทนายคนเป็นเจ้าของเพจนะคนไปหาผู้เสียหายแล้วก็มีนักข่าวจะเป็นเครือข่ายเขามีไม่กี่คนน่ะเดี๋ยววันไหนเนี่ย ต้นอ้อเขามาแถลงข่าวเขาจะบอกเลยนี่เพจนี้เป็นนักข่าวนี่เพจนี้เป็นนักข่าวเดิมสนิทกันตอนนี้เป็นไงเปลี่ยนมาด่าเขานำเสนอข่าวเท็จใส่ร้ายเขาไม่เคยสัมภาษณ์ไม่เคยอะไรเลยนะไอคนนี้จัดหาทนายความนะนี่นะ เดี๋ยวจะเอามาทีเดียวเลยเราจะเห็นเลยว่ากระบวนการทำลายต้นอ้อนี่มีใครบ้างนะครับเร็วๆนี้ครับอาทิตย์หน้าเป็นต้นไป นะครับชัดเจนเลยนะ
ก็เรียกได้ว่ามรสุมครั้งนี้ของต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะ เราใกล้จะได้เห็นเจ้าตัวออกมาชี้แจงแบบจัดเต็มแล้วสินะคะ งานนี้ทนายเดชาพูดแทนแล้ว อาทิตย์หน้าปักหมุดรอไว้เลย ซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมระหว่างนี้นะคะ ทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาเสิร์ฟอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ